ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับ อันนี้คือหลักร้อยแม่นสุดนะครับงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบสี่ ชนแล้วต้องมานะครับใน สาม สูตร ดับหลักร้อยงวดนี้คือดับ สาม กับเลข หก นะครับ ฉะนั้นเลขจะเหลืออยู่ที่ แปด ตัวนะครับ แต่ทีนี้ให้สังเกตว่าเลข สอง งวดที่แล้ว เข้ามาเลขคู่นะครับ คือเลข สอง เลข สอง นะครับ อันนั้น เลขที่น่าจะออกในชุดต่อไปในงวดต่อไปน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ ผมเลยฟันไปที่เลขคี่ไว้เป็นตัวเด่นนะครับ เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง นะครับ เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง นะครับ ผมว่าเลขคี่น่าจะมาแล้ว เพราะว่า เลขคู่ออกมาสองงวดแล้วนะครับ เลขสองตัดอาจจะต้องตัดทิ้งไปเลยก็ได้สำหรับเลขสองนะครับ อันนั้นเลขคู่เนี่ยไม่น่าจะมาที่หลักหน่วยนะครับ ก็ลอง นะครับท่านใดที่มีหลักร้อยอยู่ในมือลอง ลองดูนะครับสำหรับ หลักร้อยดับนะครับสามกับหกนี่คือการันตีว่าหลับดับนะครับ ดับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาลงหลักร้อยให้นะครับสำหรับท่านสมาชิกนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจว่าสามกับหกดับที่หลักร้อยนะครับ สำหรับงวดนี้ ก็คลิปนี้ก็พอเป็นประโยชน์ได้มั่งนะครับ ไม่มากก็น้อย อันนี้ก็ เดี๋ยวจะได้ลงหลักสิบนะครับ หลักสิบ อ่า อันนี้ก็ชนแล้วต้องมานะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ หลักสิบ อันนี้คือหลักร้อยไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ